เชียงคำทุกท่านนะครับ จิตอาสาพาเพลินพบกันทุกวันศุกร์นะครับ คุณสราวุธนะครับหรือว่าครูแป้ของเรา ครับให้ความบันเทิงกับผู้มารับบริการนะครับผู้ป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วยนะครับ ถ้าไม่ติดธุระ อะไรนะครับ อย่ายิ่งนักเลยหงเจ้า แล้วจะเหงา ซบเศร้าเศร้าสวงเอง
ไปตัวหาคนงามนั่นนา ทั่วผู้ทินภูผา ดงพนาอายก็จะไป อายป้าน้องมาตีหาแยกธนาคารสุดใจดีเสียงหา มีแม่ยิงมาไล จับ จะยักเอาผมไปเป็นแฟน เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน
เข้าประตูหน้า รัก ได้เจอคนงามดังใจ แล้วน้อยอยู่เพียง เธอเปลี่ยนแปลงไป ถึงโดยคนเดิมแล้วสิ้น คนชายมีอาจจะเห็นไม่ได้จน
ที่ได้มา เล่นดนตรีในวันนี้ทุกๆศุกร์นะครับผมผมก็เห็นผู้ป่วยนะฮะบางทีผมมานั่งรอนะครับผมก็รู้สึกว่ามัน น่าเบื่อนะครับรอหมอรอการรับการรักษาผมก็เลยขออนุญาต นะครับทางหัวหน้าวอร์ดและทางผู้อำนวยการของโรงพยาบาลเชียงคำ เสนอตัวมาจิตอาสามาเล่นนะครับมาเล่นดนตรีคลาย เครียดและก็ ให้ผู้รับการรักษามาร่วมสนุกกันได้ปกติก็จะมี ผู้รับการรักษามาร่วมสนุกกันนะครับวันนี้รู้สึกว่าจะเขินเขินกันหน่อยนะครับผมครับก็มันเป็นความสุขนะครับผมก็ผมก็สุขด้วยนะครับผม แล้วก็ผู้ฟังก็สุขด้วยนะครับมันมันมันเป็นบุญมันมันเป็นกุศลอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับผมที่ที่ทำมาตรงนี้ผมอยากถ้าสนุกและผมว่างด้วยนะครับผมก็ช่วงกลางวันไม่มีอะไรผมก็มาอยู่ตรงนี้ในทุกๆศุกร์นะครับก็ ผมถือว่า ถ้าใครมีโอกาสตรงนี้ก็จะดีมากนะครับผมผมอยากจะให้เป็นอย่างนี้ทั่วทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ มีรอยยิ้มนะครับผมทำให้หายโรคได้นะครับผมครับขอบคุณครับ